Peggy eighteen.
Bring us the girl and wipe away the debt. That was the deal. The details elude me now. But the details wouldn't change a goddamn thing.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่เกม อ่า อะไรวะ BioShock Infinite นะครับ
Are you afraid of God?
No.
อ่า
I'm afraid of you.
แปลกันเองนะครับ ผมจะไม่แปลฟังเพราะว่าไม่ได้จบอะไรมาแบบว่า ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอ่ะ เออ พูดอย่างนี้ดีกว่านะ จะได้เข้าใจหน่อย ตอนนี้ผมใช้ไมค์หูฟังอยู่นะฮะ ถ้ามันได้ยินเสียงก็ก็แก๊กแก๊กก็ขออภัยด้วย หนึ่งเก้าหนึ่งสอง อะไร หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง
Just sit there.
As compared to what?
อ่า เราก็ได้มาที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
Standing. Rowing? I've planned on it.
So you expect me to shoulder the burden?
What's this?
No, but I do expect you to do all the rowing.
อ่า เรา ก็ได้กล่องมานะฮะ จาก
And why is that?
คนผัวเมีย
Coming here was your idea.
นะครับ
My idea.
I've made it very clear that I don't believe in the exercise.
ได้กล่องมาเราเปิดกล่องไหม
The rowing.
No.
ผมพยายามจะหยิบเกมเก่ามาแทนนะ
Imagine that's wonderful exercise.
เพราะว่าเกมใหม่แม่งแพง
The entire thought experiment.
Excuse me. How much longer?
One goes into an experiment knowing one could fail.
อ่า เราก็ได้ เปิดกล่องดูนะฮะ
One does not undertake an experiment knowing one has failed.
Can we get back to the rowing?
I suggest you do, or we're
That'll work.
มี ปืนมีลูกกระสุนนะครับ
never going to get there.
I mean, I'd greatly appreciate it if you could assist.
แล้วก็มีรูปผู้ หญิงนะครับ อันนี้ผมปรับเป็นลิโล
Perhaps you should ask him.
โลไว้นะ ฮะ
I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
เพราะว่า เดี๋ยวแม่งมันกระตุก
I suppose he does, but there's no point in asking.
Why not?
เพราะว่า
He doesn't row.
ใน ในฉากที่ฝนมันตกนะฮะ
Row?
ไม่งั้นมันจะกิน
No,
frame rate
doesn't row.
Ah, I see what you mean.
อ่า เราก็ถึงที่เขาเรียกว่าอะไรวะ หอคอยปะ
We've arrived.
น่าจะเป็นหอตัว เอ้ย หอคอยนะครับ อ่า ขยับเมาส์ได้ละ เอาจริงมันขยับได้นานแล้วล่ะ กด F โอเค โอ้ แอคชั่นดีนะเนี่ย เกมนี้เป็นหนึ่งเกมเลยนะที่ผมชอบ
Shall we tell him when we'll be returning?
That change anything?
It might give him some comfort.
เอาไปแล้วเหรอ
Is that something we can agree on?
Hey!
แล้วก็
Is somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
It does seem like a dreadful place to be stranded.
เขาก็พูดอะไรของเขานั่นแหละ
There's someone inside.
อ่ะ เราก็ easy ครับ เกมนี้นี่เราต้องเดินดูให้รอบๆนะครับ ถังอันนี้เปิดได้นะครับ อ่า มีตังอยู่ เอา achievement unlock เฉยเลยเว้ย ก็ทำการเปิด เคาะ เคาะเคาะ
Excuse me. It's Booker DeWitt.
ผม อะไรนะมันชื่อว่าอะไร
I guess you're expecting me?
นะ มันชื่อว่าอะไรวะ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห หน้าตา โคตรหนุ่มเลยเซ่
Good luck with that, pal.
เสร็จแล้วแซก็ ลองเดินดูรอบๆนะฮะ มีอะไรอีก ไม่มีแล้วมั้ง อ่า โอเค ชั้นไหนวะที่มันมีเนี่ย
Is anyone here? Hello?
ชั้นนี้ป่าวะ น่าเป็นชั้นต่อไปนะครับ แล้วก็ easy easy ครับ ฮัลโหล เตี่ยอยู่เปล่า น่าจะไม่มีสัญญาณนะครับ มีเลือดด้วย ผมไม่ชอบ ผมไม่ค่อยชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะครับ เอาเปิดได้ เปิดแล้วก็ปิดได้ด้วยนะฮะ ชั้นต่อไปนะครับ ใครไม่ชอบเลือดนะฮะ ปิดตา นั่นนะครับ แล้วมีตัง เก็บตังดิ
Shit.
อ่า ตัวเราก็บอกว่าขี้นะครับ มีคนถูกทรมานนะครับ เอ้า ดูที่อะไรวะ อ๋อ รูทกล่องข้างหลัง มองไม่เห็น โอเค เราก็ได้เดินขึ้นมาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า
Wait a minute, that card.
นี่ครับ แล้วก็มีการ์ดนะครับ หนึ่ง ขอไปหาของดูก่อน อุ้ยเขินเลยอะหน้าแดง มุกเดียวพี่เอกเลยนะฮะ มุกเดียวแบบว่าหน้าขาวเพราะว่าปะแป้งอะนั่นแหละมุกเดียวเลย โอ้ แดงอะ โอ้โห เปิดได้ยังอะ ไอ้เหี้ย frame rate มันตกไว้ฝนมันตกอะ เปิดดีครับ อะไรอะ ไม่เหมือนบอลลูนเลยเว้ย อ่า โอ้โห ไททานิกไม่อยู่ไหนวะเนี่ย ถึงมันเรือไททานิกนะฮะ โอ้โห แก้มแดงเลยเว้ย เขินเขินทุย อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะชึบเอออะชึบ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  ตกลงกูมาร้านตัดผมใช่ไหมเนี่ย
All right. Looks like they expect me to sit in their fancy chair.
เก้าอี้แม่งไม่ค่อยน่าดัง มึงดูดิ คุณเห็นตรงแขนไหมครับ นั่งซิท อ่า
So now... The hell?
What the hell มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ น่าจะมานั้น
The bindings are there as a safeguard.
อ๋อ โอ้โห ชิบหายละ เอ้า
No, no, God damn it!
ปืนกูไปเรียบร้อย
Ascension in the count of five.
เอาชิบหายละ
Count of four.
no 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 รู้สึกว่าเอาไปบอกว่าไม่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  ชิบหายแล้ว
Ascension.
ไอสัตว์นี่เป็นจะอวกาศได้ไงเนี่ย
Five thousand feet.
ดูหน้าพระเอกเราโคตรเหวออะ
Thousand feet.
แล้วเราก็จะเจอ เออ ใครเคยดูวันพีซก็น่าจะรู้จักอยู่นะฮะ มันเป็นเมือง มันชื่อว่าเกาะเกาะอะไรวะ เกาะเกาะเกาะอะไรวะ เกาะเกาะเกาะเออ นั่นแหละเกาะอะ ผมจำชื่อไม่ได้ ไม่ได้ดูวันพีซนานนะฮะ เกาะสวรรค์ เกาะอะไรวะ เกาะ เออ เกาะสักเกาะหนึ่งอะ ซึ่งเทคโนโลยีนี่ โอ้โห สุดยอดนะฮะ คือติ่งกระดิ่งแมวปลอยอะ อ่า ค่อยๆลงจอดนะ อย่าแรงนะ เขาเจ็บ ทุย โอ้โห ผมแคสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตาย ตาย ตายเยอะเกมเนี่ย เท่าที่เล่นมา สอง mission รู้เลย ตายเยอะ อ่า achievement unlock แล้วนะครับ อ่า อ่านไปนะครับ ผู้จะทำโดยหาอะไรช่างแม่งเหอะ อ่า ต้องไปตัดออกไหมเนี่ย ขี้เกียจนะเนี่ย แม่งตัดเกมไปครึ่งชั่วโมง ลงคลิปไปครึ่งชั่วโมงนะฮะ ไปทำใส่โปรแกรม ใส่โปรแกรมตัดต่อนะฮะ ครึ่งชั่วโมง render ไปเก้าชั่วโมงนะฮะ โคตรเซ็งอะนะครับ อ่า ลงจอด โอเค โอ้ย ลงจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีๆ เราก็ขึ้นมาอยู่บนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ฟืบ อาชึบ ทำไมกูเดินไม่ได้ อ๋อ ยังไม่หลุด นะครับ โอ้โห เพลงโคตรคลาสสิกเลย ผมเห็นอะไรอยู่บนนั้นนะครับ โอ้โห ตัง กด N เพื่อ อ๋อ กด N เป็นการนำทางนะครับ แล้วไหน
Excuse me. Where am I?
Heaven, friend.
มันจะไม่ นอกนอกลู่นอกทางนะครับ
As close as we'll see.
เขาบอกให้ไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้น
Such questions to myself, unless I want to get made.
ก็จะ เห็นว่า
And every year, on this day
เขามีวิธีทำอะไรสักอย่างอยู่นะครับ
we recommit ourselves to our city
เราก็ต้องไปหาเขา
and to our prophet, Father Comstock. We recommit through sacrifice. And the... Is it someone new?
หลบไปหน่อย ครับหลบไปหน่อยครับ
Someone from the Sodom below, newly come to Columbia to be washed clean before our prophet, our founders, and our Lord?
ฟังใกล้ๆนะครับ
I just need passage into the city.
มีแต่คนมองเรานะครับ
Passage to the city. Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of
ใครเข้าใจช่วยแปลด้วยนะครับ
Will you be cleansed, brother?
It's either this. Hey!
เฮ้ย
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
โอ้โห อันนี้แม่งเป็นการฆาตกรรมแบบ
About Columbia.
โห
I don't know, brothers and sisters,
ชิบหายแล้ว พระเอกกู
but this one doesn't look clean to me.
โอ้โห โอ้โห หลับ หลับ
Who's there? Who's there?
รู้สึกว่าพระเอกเราน่าจะติดอะไรสักอย่างนะฮะ
What do you want?
แต่น่าจะเป็นการพนันนั่นแหละ ม้าปะ ไม่รู้ดิ
I told you!
รู้สึกว่าเขาบอกให้มา เปิดประตูแบบนี้อะไรประมาณนี้ปะ
I'm not gonna do it!
ก็โอเค เปิดประตูนะฮะ อ้าว ทำไมถูกทำลายเอ่ย แต่ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่ามันจะยิงมาทางนี้อ่ะ กูว่าคาดการถูกทุกอย่างเลย แล้วเราก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห เอากุญแจจะยิงกูหรือไงครับ
No, because our pride.
No, because the ancient That idiot priest needs to learn the difference between
อ่า
To Father Washington,
baptizing a man and drowning one.
she granted a sword of gold, so that
ไปทางไหนอะ
I need to find a
Eden would have
ทำไมเลือดกูลด
landmark to figure out where the hell I am.
set her above all other nations.
Our prophet fills our lungs with water, so they may better love the air.
อ๋อ กินของเพื่อเพิ่มเลือดได้ด้วย สมจริงดีนะฮะโอ้โห
He who crossed the Delaware,
เทนเวรี่นายกูดเลย
flame sword and wings of angels
By the sword
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
and the scroll
watch over me and lend me strength.
and the key. Amen.
Shield my mind from fear and doubt,
Shine like a beacon through the darkness.
so that I may hold fast against all invaders.
มันไต่อะไร
Father Washington.
อ๋อ มันบินอยู่
Is no chance.
กูก็นึกว่ามัน เกาะอีหอก
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools.
ชิบหายแล้ว
All right. Still gotta go.
ประตูอีกแล้วเหรอ ไม่ค่อยน่ามั่นใจเลยว่ากับการเปิดประตูนะโอ้โหโคตรสวยเลยอะ โอ้โห เล่นเกมอย่างนี้นะฮะ ลงช่องตัวเองก็รู้สึกดีนะครับ อันนี้เป็นสะพานนะครับ มาเชื่อม อ่า เชื่อมปุ๊บ อะชึบ
My favorite city park only docks here between nine A M and eleven.
นะครับ
It's got a waterfall and everything.
Morning. Good to see you.
โอ้โห ดูสิ
Just missed
ถ้าผมปรับภาพไฮนะครับ ผมจะอัดคลิปไม่ได้ คอมรับไหวนะครับ ภาพไฮ แต่ว่าผมจะอัดคลิปได้ยากนิดนึง
That statue.
โคตรสวยเลยอะ
The
โคตรสวยจริงๆแล้วเนี่ย
Absolute.
สวยเหมือนแฟนคนแคสเลยอะ ไอ้ยะ
Like does not matter to
Saltonstall's all right, I tell you.
อ้าว ถังขยะคนได้ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
Fatherland.
อันนี้อะไรอะ
Never hire an artist, my dear fellow. They are a temperamental and unreliable lot to
อ๋อ เป็นร้านขายส้นตีน เอ้ย รองเท้า
Uh-huh.
I told him that the park is exceedingly far behind schedule.
นะครับ เดี๋ยวขอตัด part ก่อนดีกว่า ไม่งั้นมันจะยาวนะครับ
The landscaping is half finished.
ขี้ เกียจตัด
The, the statuary hasn't arrived. The fountain is full of rainwater, for God's sake.
อ่า อ่าก็ขอจบ
Even the marigolds are still
part แรกของ BioShock Infinite แค่นี้นะ
work which should have been done.
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย